ครับเดี๋ยวก็จะมา test เครื่องนี้ให้ดูครับ เปิดสวิตช์เครื่องแล้วนะครับ ตอนนี้ต่อไฟจาก switching นะครับ เข้าที่ขั้วแบตเตอรี่ มี ไฟออกด้าน AC out นะครับขึ้นเพียวไซส์สวยงามนะครับ ก็อาจจะไม่อยู่ในเฟรมนะครับ สำหรับเครื่องนี้นะเป็นของคุณหนึ่งนะครับ เขียนเข้ามาว่าเขาส่งเครื่องมาให้ดูหน่อยนะครับ อาการคือไฟจากการไฟฟ้าดับอยู่ครึ่งวันครับในวันที่ฝนตกหนักก็คือ แดดไม่มีนะครับ แล้วก็ที่บ้านใช้โหลดเปิดแอร์อยู่ 12,000 BTU 2 ตัวเลยนะครับ ก็กินไฟน่าจะอยู่ประมาณ 1,800 วัตต์นะครับ ถ้าเปิดเฉพาะโหลดเป็นแอร์2ตัวนี้นะครับ อ๋อ มีอุปกรณ์ไฟฟ้าอื่นๆด้วยนะครับ คาดว่าแบตเตอรี่ 48 โวลต์ 100 แอมป์จ่ายโหลดไม่พอ กลับมาจากภายนอกไฟดับครับ ถ้าเปิดแอร์ขนาดนี้แล้วก็ไม่มีแดดนะครับ แบตเตอรี่ 100 แอมป์เอาไม่อยู่แน่นอนนะครับ ได้แป๊บเดียวสัก 2 ชั่วโมงก็ไม่เหลือแล้วครับ เขาก็เลยทำการปิดเครื่องนะครับ แล้วก็เปิดเครื่องใหม่ เมื่อเวลา 5 โมงเย็นนะครับ หรือว่า 17.10 น.ครับ เปิดไฟ AC in เข้านะครับ เปิดไฟจากแผงเข้า แล้วก็เปิดโหลดครับ มีกลิ่นไหม้ แล้วก็มีแสงออกทาง ด้านข้างระบบ ระบายอากาศนะครับ ด้านข้างนี้นะครับ ข้างสวิตช์เปิดปิด ก็เลยให้เพื่อนมาดูครับ และทำการแก้ไขเบื้องต้น ก็แก้ไขให้ใช้ไฟได้นะครับ ก็เป็นไฟตรง มีไฟแลบออกที่จุดนี้นะครับ ตรงฟิลเตอร์ครับ เนื่องจากว่ามีรอยช็อตอยู่ที่ boost buck converter นะครับ เครื่องนี้ boost buck converter เสียหายนะครับ ก็ได้ทำการซ่อมแซมแล้วก็ทดสอบให้ดูแล้วตอนนี้ครับ อย่างนี้นะครับสำหรับใครที่ จะใช้อินเวอร์เตอร์ไฮบริดนะครับ ก็ต้องดูด้วยว่าโหลดในบ้านของเรานะครับ ใช้ไฟ ประมาณเท่าไหร่นะครับ จะใช้โหลดประมาณกี่วัตต์ก็ต้องคำนวณให้ดี ระหว่างแบตเตอรี่ แผงโซลาร์เซลล์แล้วก็ตัวเครื่องนะครับ ให้มัน match กัน ก็จะใช้งานได้อย่างไม่มีปัญหานะครับ ถ้าใครใช้ เครื่อง ประมาณนี้นะครับ 6.2 นะครับ อย่าคิดว่ามันเป็น 6,200 วัตต์นะครับ ตีไว้สัก 5,000 วัตต์พอครับ ถ้าใช้ชิโน timer ด้าน AC out ก็ให้ตั้งไว้ที่ 23 แอมป์เท่านั้นนะครับ อย่าตั้งเกินกว่านี้ ถ้าใช้เกินนะครับ ก็อาจจะทำให้เครื่องเสียหายได้ง่ายครับ ก็ถนอมมันหน่อย ถ้าอยากจะใช้โหลดเยอะๆนะครับ เกิน 5,000 วัตต์ ก็ต้องหาเครื่องที่สูงกว่านี้ ไม่งั้นก็หาเครื่องที่เหมือนกันนะครับ เอามาใช้งานร่วมกันครับ รุ่นนี้ขนานกันไม่ได้นะครับ แต่สามารถแยกโหลดได้ แยกโหลดก็คือใช้แผงคนละชุด ใช้แบตเตอรี่ร่วมกันได้ แล้วก็ แยกโหลด อย่างเครื่องหนึ่งนะครับ ต่อไปที่แสงสว่างหลอดไฟปลั๊กอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็อีกเครื่องหนึ่งก็ต่อเข้าอุปกรณ์ไฟฟ้า ประมาณว่าเฉลี่ยโหลดนะครับ ไม่ให้เครื่องใดเครื่องหนึ่งทำงานหนักครับ ให้มันช่วยกันทำงาน ก็จะช่วยให้ อินเวอร์เตอร์ของเรานะครับอยู่กับเราไปนานๆนะครับ ข้อดีของการแยกโหลดก็คือว่า เราจะตั้งค่าต่ำตัดไม่ให้เหมือนกันนะครับ เวลาเราใช้โหลดเยอะๆนะก็ให้มันตัดโหลดที่ใช้เยอะๆไปก่อน สมมุติว่าไฟดับ นะมันก็ยังมีไฟเหลือให้อีกเครื่องหนึ่งนะครับ ที่ต่อไปยังชุดแสงสว่าง ทำงานได้อยู่ครับ ข้อดีมันก็มีนะครับ เจอมาหลายอาการเลยนะครับสำหรับเครื่องอินเวอร์เตอร์ไฮบริดนะครับ เกือบจะทุกรุ่นทุกยี่ห้อ ไม่ว่าจะแพงจะถูกนะครับ ถ้าเป็น ยี่ห้อซันดีนะครับ ก็จะมีอยู่รุ่นหนึ่งที่เขาใช้ฟิลเตอร์นะครับ ฟิลเตอร์ไม่มีฝาครอบแบบนี้นะครับ มันจะมีฝาครอบฟิลเตอร์อยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็ฟิลเตอร์จะแปะด้านนอก นะถ้าแบบนี้แกะฝาครอบออกมาแล้วก็มาทำความสะอาดได้นะครับ บางรุ่น มันจะมีฟิลเตอร์อยู่ด้านในนะครับ ด้านในเครื่อง ถ้าเราจะเอาฟิลเตอร์ออกมาล้างมาทำความสะอาด มันก็ต้องเปิดฝาเครื่องก่อน ถ้าเครื่องมีประกันก็คือประกันหมดแน่นอนครับ ถามว่าไม่ทำความสะอาดได้ไหม ไม่ได้นะครับ ไม่ได้ คือหลายเครื่องนะครับ เห็นแล้ว เกิด code error นะครับ เปิดได้ไม่นานเนื่องจากว่าความร้อน สะสมนะครับ เครื่องเห็นว่าซิงค์ไม่ได้มีการระบายนะครับทำให้เครื่องร้อนนะครับ มันก็เกิด code error ทำให้เครื่องตัดไม่มีไฟออก แกะเครื่องดูครับฟิลเตอร์ตันเลยนะครับ ตันแล้วเป็นไงมันก็เหมือนคนที่หายใจไม่ออกนะครับ เอาผ้าเอาอะไรหนาๆมาอุดจมูกนะครับ มันก็จะหายใจไม่ออก ก็ทำให้ ขาดอากาศหายใจนะครับ ถ้าเป็นคนก็อาจจะเสียชีวิตได้ครับ ระบบการระบายนะครับ มันจะดูดลมออกด้านนอกนะครับ ลมมันก็จะเข้าทั้งสองด้านนี้ ถ้าทั้งสองด้านนี้อุดตันนะครับ พัดลมมันทำงานจริงนะแต่มันดูดอากาศออกไม่ได้นะครับ ดูดความร้อนออกจากตัวเครื่องไม่ได้ ก็ทำให้เครื่องเสียหายได้นะครับ เอาละครับ เครื่องนี้ก็ใช้งานได้แล้ว เดี๋ยวก็จะเอาไปทดสอบใช้งานจริงนะครับ กับแบตเตอรี่กับแผงโซลาร์เซลล์ แล้วก็ ลองกับโหลดนะครับ เปิดใช้งานสัก 2 วันแล้วค่อยส่งกลับคืนคุณลูกค้านะครับ สำหรับคืนนี้ก็ เดี๋ยวจะต่ออีกเครื่องนึงนะครับ เครื่องไหนที่ง่ายก็ใช้เวลาอยู่ประมาณสัก2 ชั่วโมงก็สำเร็จนะครับ เครื่องไหนที่ยากอะไรไม่มีก็ใช้เวลานาน เครื่องไหนที่ยากไม่มากมากๆนะครับ ก็จะใช้เวลา นานมากครับถ้าไม่ได้จริงๆก็ส่งคืนครับ เอาละครับ มีปัญหาอะไรปรึกษากันได้ใต้คอมเมนต์ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม กับผมช่างเอ๋ลำพูน สวัสดีครับ